มีอา มีอาดมอะไร อุ้ยทุกคน ช่วยบอกหน่อยว่ามันคือต้นอะไรนี่ นี่ มันเหมือนนี่ที่เรากินเลย มันเป็นผักชีฝรั่งนะ ผักชีอ่ะ ผักชีผักหอมเปรย์อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวจะเด็ดให้ดูนะ เด็ดให้ทุกคนดูนะ เนี่ยใช่ไหม มีหนามด้วยทุกคน มันเป็นใบ เนี่ย อืม ผักชีเลย หอม ทุกคน เราเราวางแผนว่า ก่อนที่เราจะกลับอะ เราจะมาขุดไปปลูกที่บ้าน เห็นต้นไม้แล้วตาวาว จริงๆผักชีจริงๆมันไม่ได้มีแค่ต้นเดียวนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดู มันมีเพียบเลยเป็นหย่อมๆไปหมดเลย เดี๋ยวไปดูกันนะ เนี่ยทุกคน ตรงนี้ก็ใช่เนี่ยเห็นไหม เอ้ย อันนี้มีอาฉี่ป่ะวะ <laughs> มีอาเธอมาฉี่ใส่ทำไมเนี่ย โอ้ยไม่ใหญ่สอน อันนี้ก็ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่หมดเลย ผักชีฝรั่งนะทุกคน อุ้ยทุกคนบ้งเพียบเลย มันจะสลัดใส่ฉันไหม นั่นนะเห็นบ้งไหมนะ เนี่ยทุกคน ดูน้องหนอนเนี่ยน้องหนอน มันจะสลัดใส่ฉันไหมเนี่ย เราปล่อยให้น้องพักผ่อนกับแสงแดดยามเช้า ดูดิ น่ารักเชียว ทุกคนต้นนี้เราจองนะ เราว่าเราจะมาขุดเอาต้นนี้ เอามีอา มีอา เดี๋ยวไปเจอบ้งนะลูกมานี่ บ้งสีเหลืองตรงนั้นนะมาเร็ว นี่ก็ใช่ทุกคนมันเยอะมากเลย เนี่ยผักชีฝรั่งอะเนาะ ที่เขาไปใส่ แกงจืดอะไรเงี้ย ใส่ลาบ ทุกคนดูวิวสิ วิวดี เดี๋ยวเรามาเก็บผักชีกัน โอเคนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากแล้วก็มีผักชี ฟรี เดี๋ยวเรามาเก็บกัน โอ้ยทุกคนเมฆกำลังก่อตัวดู เมื่อกี้ไม่เห็นนะมันยังไม่มีเนาะเนาะเมฆอะ เมฆเยอะมากเลยทุกคนดู อุ้ยเป็นลำลำ เยอะเลยนี่ อากาศครึ้มๆนะข้างหลังนี่ สุดยอดเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้ บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะทุกคน มาเที่ยวนะคะภูทับเบิก จะลงคลิป สั้นบ้างยาวบ้างนะคะมีเพลงบ้างไม่มีเพลงบ้างนะคะ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสธรรมชาติเรียวๆเนาะ ไม่ต้องใส่เพลงมันก็ดีเหมือนกันนะทุกคนมันได้ยินเสียงนกเนี่ย เสียงลมเสียงจักจั่นเสียง ใบไม้ไหว เห็นไหมนกวิ่งนะคะ เอ้ยนกนกบิน บรรยากาศดีดี แต่ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นเอ่อพระอาทิตย์ขึ้นก็แดดก็ปะทะ เต็มๆเลยนะคะอันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าภูทับเบิกแต่ว่าถ้าเป็นด้านหลังเนี่ยมันจะ ไปทางนี้นะคะไปทางซ้ายมือนะคะแล้วก็ ก็จะเห็นเมฆ ก้อนใหญ่มาก เนี่ยทุกคนก้อนใหญ่ ใกล้แล้วแหละชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเต็มแล้วเนี่ย โอเคเอาภาพสวยๆมาฝากนะคะ